เราก็มาพิจารณาตัวเองนะ แล้วมันก็ไม่มาสักที มันมาเอาตอนที่ low season แล้วนะคะ กลับมาสองคนผัวเมียพม่ามาก่อนนะ มาซะดึกดื่นเลยนะ มาเคาะประตูปั้ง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 พี่ ผมจะมาขออยู่กับพี่นะ จะไม่เอาเงินนะ เราก็บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยมา พี่ไม่เปิดประตูคุยกับใครตอนดึก เขาก็บอกจำเขาได้ไหม เขามาอยู่ด้วยอ่ะ เราก็บอกว่าเราจะไม่คุยกันตอนที่เราพักผ่อนแล้วนะคะ ตอนเช้าค่อยมาใหม่ เราก็ปฏิเสธเขาไป ตอนแรกเราไม่ปฏิเสธเลยนะคะ เขาอยากได้ MOU เราก็ไปขอ MOU จ่าย ค่า <coughs> ปรับ เพราะเราต้องทำตามกฎหมายแรงงานเนาะ เพราะว่าเขาส่วนใหญ่มาไม่ค่อยตรงไม่ค่อยปกติกันหรอกมุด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 เข้ามา อยากให้นายจ้างจ่ายเงินให้ก่อน เราก็ต้องไปจ่ายให้กับ ผู้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องทำ MOU ให้มันถูกต้อง ถ้าเราไปปกป้องกับคนที่เข้ามา illegal ไม่ถูกต้องเราจ่ายเงินแพงนะคะ เขาก็ยอมเสียให้เราทำให้เราออกเงินก่อน บางคนพอได้ใบ MOU บัตรสีชมพู บัตรประชาชนต่างด้าว เขาก็จากเราไปเลยก็มีนะคะ ค่ะ พอบางคนก็ไม่ให้ทันหักเงินได้ครบเลยก็หนีเราไป ก็มีหมดแหละ เหมือนกับ เราสมัยที่เราไปอยู่ญี่ปุ่นน่ะ ไปแบบตัด tax ก็มี บางคนก็หนี tax ไปเลยนะคะ ไม่ยอมใช้หนี้ เจ้าของ tax ก็เป็นทั้งญี่ปุ่นทั้งคนไทยนะคะ อันนั้นก็เป็นประสบการณ์เดียวกันนะคะ อันนี้ก็เบี้ยวเจ้าของ ไปอยู่กับนายใหม่ที่โรงแรม5ดาว ชวนกันไปเป็นกลุ่มๆนะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาอยู่กับเรา5คน เขากลับบ้านพร้อมกันช่วงปีใหม่ เขาทิ้งเราให้เราดูแลลูกค้าอยู่คนเดียว แล้วเราก็มารู้ตัวว่า ไอ้ย่า การที่เธอไปคนไล่ล่าอยู่เมืองนอก แล้วเธออยากจะเป็นเจ้านาย อยากจะชี้นิ้ว เอานิ้วชี้นะ มันไม่ได้นะคะ เราจะไปวาดหวังคาดหวังกับลูก น้องแบบนั้นไม่ได้ เราก็ฝึกตัวเราเองทำได้อยู่แล้ว เราก็บริการตัวเองนะคะ แล้วเราก็ดูเป็นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำประปาถ้าฝรั่งมันเปิดทิ้งไว้ในอ่าง มันเป็นปั๊มอ่ะ มันก็จะออกไปทีละนาทีละ350ลิตรนะ เราก็ไปปิด เราเอาไอ้ตัวที่วาล์วด้านนอกอ่ะ ตัดมันออกนะคะ ประกบมันสองข้าง แล้วก็ปิดวาล์วไว้ เดี๋ยวมันเปิดน้ำอาบไม่ได้ มันก็จะวิ่งตาลีตะเหลือกไปหาเราที่เคาน์เตอร์นะคะ ฝรั่งอ่ะ เฮ้ย ทำไมห้องฉันน้ำไม่ไหล เราก็บอกกับเขา เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ แต่ที่ฉันปิดไว้เพราะเธอไม่ยอมปิด แล้วเธอก็ปล่อยให้น้ำของฉันไหลไป 350 ลิตร เธอทำแบบนี้ เธอจะถูกฉันปรับ เราก็ตั้งกฎเกณฑ์เหมือนเราเป็นหัวหน้าเขาไปในตัวทั้งๆที่เขาเสียเงินเขาก็ถูกเราตำหนิด้วยนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเราที่เราพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ เราก็ทำความเข้าใจส่วนใหญ่ฝรั่งดีกับเรานะคะ เขายอมรับเราได้เขาขอโทษด้วยนะ เราก็จะบอกเขาว่าช่วยฉันหน่อย แค่เธอช่วยฉันประหยัด น้ำไม่ให้มันรั่ว ปิดก๊อกน้ำดีๆ ไม่ต้องรีบร้อน เธอล้างมือเมาหน่อยไม่เป็นไร แต่ช่วยปิดก๊อกน้ำให้มันเข้าพอดีกับการปิดนะ ไม่ใช่ว่าเปิดมันให้มันไหลรินไม่ต้องทำแบบนั้นหรอก เพราะว่าบ้านเรามีปั๊มน้ำไหลแรงอยู่แล้วนะคะ เราก็บอกเขาแนะนำเขาดีๆนี่แหละ ก่อนจะออกจากบ้านเธอช่วยปิดแอร์ให้ฉันด้วย ปิดพัดลมให้ฉันด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเธอไม่ปิด เราก็มีนะคะ มีไอ้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เราก็จะซ่อนไอ้ตัวนี้ไว้ เดี๋ยวนี่ ซ่อนคัตเอาท์ไว้ข้างนอกนะคะ คัตเอาท์ตัดไฟ ไว้ตรงนี้ ถ้าเขาไม่ปิดพัดลมให้เราไม่ปิดแอร์ให้เรา เราก็ยกคัตเอาท์เลยค่ะ เดี๋ยวเขากลับมาเขาไม่ไฟในห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้ เขาก็จะวิ่งตะลีตะเหลือกไปทำไมห้องฉันไม่มีไฟนะคะ เราก็มาโอเค เดี๋ยวฉันไปเปิดให้ เราก็เดินมากับเขาหน่อย เสียเวลานิดนึง เราจะบอกเป็นรายตัวไปนะคะ ถ้าเธอไม่ปิดฉันปิดเอง ก็บอกกับเขา เราก็ประหยัดของเราเองนะคะ บางคนฝรั่งหรือว่าคนไทยนี่ก็เป็นนะคะ ไปอยู่ตามโรงแรมฉันเสียตังค์แล้วนี่หว่าเปิดแอร์ทิ้งไว้เลย แล้วก็ไม่อยู่ทั้งวันแล้วเปิดแอร์ไว้เฉยๆเพื่อให้สะใจว่าเจ้าของเขาฉันจ่ายเงินแล้ว ฉันต้องจ่ายค่าต้องทำให้แอร์มันทำงานตลอดเวลาที่ฉันเช่าระยะเวลาเช่าอยู่ แต่ซันญ่าไม่ทำแบบนั้นนะ ซันญ่าก็ปิด เสียตังค์ตรงที่เราซื้อตัวตัดไฟออกอีกมาอีกตัวหนึ่งทุกห้องไปนะคะ แล้วก็ไอตัววาล์วปิดน้ำด้านนอกเนาะก็ใช้วิธีนี้เพื่อพัฒนา